ชัยใบวิทไทยเปล่งประกายในแบบที่เป็นตัวคุณ ทองคำแท่งออสสิริส เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม เริ่มต้นเพียง ห้าร้อย บาท จำกัดเพียง สองร้อย ชิ้น สั่งซื้อคลิกเลย
การประชุม FOMC รอบนี้สำคัญกว่ารอบอื่นๆ ช่วงเป็นไตรมาสครับ ก็คือในช่วงเดือนสาม เดือนหก เดือนเก้า เดือนสิบสอง มันจะมีออกมาเรื่องเดียว ก็คือเรื่องนี้ เรื่องที่บอกถึงก็คือว่าประเมินเกี่ยวกับเรื่อง จี ดี พี ประเมินเรื่อง unemployment rate นะครับ จี ดี พี คือรายได้เนาะนะครับ ก็ง่ายๆแต่ว่าเฮ้ยประเทศทำรายได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในฝั่งของอัตราการว่างงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณไหนนะครับ เงินเฟ้ออยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ที่คาดหวังเนี่ยสุดๆเนี่ยก็คือว่า Fed Fund Rate ก็คือว่าการคาดหวังของ Fed เนี่ยในในรอบนี้คิดว่าการลดดอกเบี้ยการขึ้นดอกเบี้ยจะเกิดขึ้นยังไง เบื้องต้นตอนนี้เขาคาดการณ์ จี ดี พี เนี่ยอยู่ที่มัน หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เกิดขึ้นนะ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการว่างงานเนี่ยอยู่ที่มัน สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆก่อน ถ้าเกิดว่า จี ดี พี เนี่ยลดต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ด มันบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยกำลังอ่อนแอลงเรื่อยๆ ถ้าอ่อนแอลงเรื่อยๆ ค่าเงินเนี่ยมันจะอ่อนและทองมันจะขึ้นนะครับ อย่างที่สองก็คือว่าในฝั่งของ unemployment rate เนี่ยก็คืออัตราการว่างงานเนี่ยถ้ามากกว่า สี่จุดสี่ มีประเด็นแน่นอน ถามว่าทำไมถึงมองว่ามีประเด็น เพราะว่าถ้ามันมากกว่า สี่จุดสี่ เนี่ยขึ้นอาจจะขึ้นเป็น สี่จุดห้า หรือ สี่จุดหก เนี่ย ถ้าเป็น สี่จุดหก หนักเลย เพราะมีโอกาสเข้ากฎของ Sahm Rules มากๆนะครับ ก็คือในการถดถอยของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันจะเข้าเงื่อนไขนั้นเลยนะครับ อย่าให้เห็น สี่จุดหก ถ้า สี่จุดหก เศรษฐกิจสหรัฐเข้าเงื่อนไขของการถดถอย มีโอกาสการเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจนะครับ นั่นหมายความว่าเป็นปัจจัยที่เข้ามาบวกทองคำแน่ๆ ในตอนตีหนึ่ง เงินเฟ้อ เงินเฟ้อต้องดูดีๆนะครับ ทางทางที่ขึ้นดอกเบี้ยขนาดนี้ แต่เงินเฟ้อถ้ามากกว่า สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของ stagflation ถ้ายิ่งประกอบกับอันบนเนี่ยก็คือว่า จี ดี พี ของอเมริกาลดลง การอัตราการว่างงานสูงขึ้น และเงินเฟ้อสูงขึ้น มันจะเข้า stagflation ให้ลูกค้าดูสามอย่างนี้ให้ดีๆครับ ถ้ามันมากกว่าครั้งก่อน ทองมันจะพุ่งครับ แล้วก็สุดท้ายตัวล่าง เอ่อ เรื่องของดอกเบี้ย ถ้ายังคงดอกเบี้ยในระดับที่สูง แล้วเงินเฟ้อยังขึ้นเศรษฐกิจไม่ดี ต้นทุนทางการเงินจะสูง และมีโอกาสทำให้เศรษฐกิจสหรัฐยังคงมีความเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยจะเริ่มดูดีขึ้น จะเริ่มแบบเศรษฐกิจจะเริ่มผ่อนคลาย แต่ทองมันจะขึ้นก่อน ผมมองว่าไอ้ตัวข้างล่างเนี่ย มันไม่ว่ามันจะคงที่หรือว่าลดลง ทองมันจะขึ้นเสมอ แต่สิ่งที่ต้องจับตาอย่างที่บอกนะครับ มันไม่ใช่ตัวเดียวไง จี ดี พี อัตราการว่างงาน แล้วก็เงินเฟ้อสามอย่างนี้ต้องสอดคล้องกัน แต่ถ้าหากผมพูดผิดทั้งหมดนะครับ ว่าอเมริกาประมาปรับเพิ่มประมาณการ จี ดี พี นะครับ ลดอัตราการว่างงาน เงินเฟ้อลดลง มันบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐดีนะ และจะเป็นปัจจัยที่เข้ามากดดันราคาทองคำชัดเจนนะครับ มันเป็นแค่สองด้านเนี่ย เราก็ต้องรอตอนประมาณสักตีหนึ่งใช่ไหมพี่ ที่ต้องลุ้นกัน
ครับใช่ครับ
อืม
อา
ก็รอประมาณแค่นั้นเลยเนาะนะครับ อยู่ อยู่ประมาณสามอย่างเนาะ
เทรดทองออสสิริสซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ สอง ที่ปรึกษาการลงทุน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง